สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการตั้งเวลานาฬิกาดิจิตอลนะคะ ของรุ่นนี้ เราไม่แน่ใจ เราไม่กล้าอ่านนะ เราไม่เก่งอังกฤษอะ LIGHT/SNOOZE ปะ อย่าขำนะ เราเก่งอังกฤษ ข้างหลังมันก็จะมีโหมดเซต 12/24 อันนี้เป็นน่าจะเป็นอุณหภูมิ อันนี้เป็น time อันนี้น่าจะเป็นตั้งปลุก ลักษณะหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะบอกเวลา อันนี้เดือน วันที่ อันนี้น่าจะเป็นวัน อันนี้เป็นอุณหภูมิ อันนี้เราก็จะมาตั้งเวลากัน ตอนนี้น่าจะ 7:31 เราก็ไปที่ปุ่มหลังเลย เราดูง่ายๆเนาะ เราก็กดไปตรงที่คำว่าเซต มันก็จะกระพริบตรงนี้ใช่ไหม พอกระพริบตรงนี้เสร็จ แล้วเราก็กดตรงนี้ เลข 12 24 แล้วก็กดไปที่ 7 4 5 6 7 ได้ 7 แล้ว ต่อไปเป็นนาที น่าจะประมาณ 7:31 แล้วก็ไปเหมือนเดิม กดไปที่คำว่าเซต กดให้มันกระพริบตรงนี้จ้ะ ตรงที่เราจะตั้งเวลา แล้วเราก็ไปที่เลข 12/24 อีกเหมือนเดิม กด จนกว่าจะได้เวลาที่เราอยากได้ นี่น่าจะ 32 แล้วแหละ สมมติ 7:32 กดไปเรื่อยๆพอได้ 32 ต่อไป เราก็จะมาเปลี่ยนเดือน เดือนนี้ก็คือเดือน 9 ใช่ไหม เราก็กดไปตรงที่คำว่าเซตเหมือนเดิม ตอนแรกมันกระพริบตรงนาทีใช่ปะล่ะ นี่เรากดไปที่เซต กดจนกว่ามันจะกระพริบตรง ยังไม่กระพริบใช่ปะ เราก็กดอีกทีหนึ่ง จนกว่ามันจะกระพริบตรงที่เราจะตั้งเวลา ใช่ พอมันกระพริบตรงเราตั้งเวลาใช่ปะ เราก็เหมือนเดิม ไปกดตรงที่เลข 12/24 ตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ตั้งเวลา จนกว่าจะได้เลขที่เราต้องการ อันนี้ก็คือเดือน 9 เดือนนี้เดือน 9 ก็กดไปเรื่อยๆ พอได้ปั๊บเราก็เหมือนเดิม นี่ก็คือวันที่ วันนี้วันที่ 14 แล้วก็กดไปที่เซต นะค่ะ มันกระพริบแล้ว แล้วก็กดตรงที่ 12 14 เหมือนเดิม เพื่อเราจะตั้งวันที่ วันนี้วันที่ 14 แล้วอันนี้ก็จะเป็น พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ปะ อันเนี้ยคิดว่ามันน่าจะเป็นอัตโนมัติให้เราอะ ตรง day อะมันเปลี่ยนไม่ได้อะ ลองเปลี่ยนดูแล้วอะนะ พอเรากดไปที่เซตอะ เห็นปะ มันก็ขึ้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราเปลี่ยนไม่ได้อะ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ตรงอุณหภูมิอะ ก็คิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เหมือนกัน ก็ประมาณเนี้ยตัวเอง ของรุ่นนี้นะ แล้วก็กด น่าจะประมาณนี้แหละตัวเอง เนี่ย ก็พากันมั่วๆไปเนาะ <laughs> โอเค แล้วก็กดกลับไปที่โหมด มันก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ ใช้งานได้เลย โอเคนะคะ ชึบ รุ่นนี้